สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องคู่ใหญ่ฟัดเต็มสปีดภาคที่ 2 ในครั้งนี้ 2 คู่หูต้องมาเกี่ยวข้องกับคดีการลอบวางระเบิดกงสุลของสหรัฐที่ตั้งอยู่ในฮ่องกง ทั้งยังต้องหยุดการลักลอบขนเงินมูลค่ากว่า 3,600 ล้านบาท ซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับภายในฮ่องกงมีผู้หญิงผมทองคนหนึ่งเดินเข้ามาและเอากระเป๋ามาฝาก แต่พอเธอเดินออกจากกงสุลมันก็เกิดระเบิดทันทีทำให้เจ้าหน้าที่ของกงสุลตายทันที 2 คน และหนังก็ตัดภาพมาที่ 2 คู่หูของเรา เจมส์และลีตอนนี้พวกเขาได้มาเที่ยวพักร้อนต่อจากภาคที่ 1 และที่ที่เขาอยู่ก็คือฮ่องกง พวกเขามาถึงที่นี่ได้ 3 วันแล้ว ลีก็ยังเอาแต่ทำงานยังไม่พาเจมส์ไปเที่ยว เจมส์พยายามขอให้ลีพาเขาไปเที่ยวได้แล้วก่อนที่พักร้อนของเขานั้นจะหมด แต่กลับมีสายโทรศัพท์เข้ามาหาพวกเขา แจ้งข่าวการระเบิดภายในกงสุลสหรัฐเบาะแสชี้ไปหาลิกกี้แทน ตอนนี้เขาอยู่กับแก๊งของเขา จึงโทรมาถามลีว่าจะรับงานนี้ไหม ซึ่งลีก็ยอมตกลงและรับงานสืบสวนงานนี้ เจมส์ที่ได้ยินเขาก็โวยวายขึ้นมาทันที นี่มันกำลังพักร้อนของเขาอยู่รับงานได้ยังไง ลีจึงได้โกหกเจมส์ไปว่านี่ไม่ใช่การรับงาน แต่หัวหน้าของเขาโทรมาชวนไปงานปาร์ตี้ในคลับใหญ่ เจมส์ที่ได้ยินเขาก็ได้ยิ้มออกหน้าเลย และพวกเขาก็ได้มาคลับกัน ซึ่งคลับนี้เป็นที่ตั้งของแก๊งสามเซียน และมีลิกกี้เป็นหัวหน้า ลีขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อไปตามสืบข้อมูล ส่วนเจมส์ที่คิดว่ามาเที่ยวเขาก็ได้ขึ้นไปร้องเพลงสร้างบรรยากาศให้คลับนี้สนุกขึ้น สาวๆในคลับค่อนข้างจะ enjoy แต่ดูเหมือนว่าพวกผู้ชายนี่ทำหน้าเครียดใส่เขา ส่วนลีที่เข้ามาสืบข้อมูลลูกน้องของพวกมันก็มีเยอะเกินไปเขาเข้าไปไม่ได้ทำให้เขาได้เข้ามาบอกกับเจมส์ว่าพวกเราต้องรีบออกไปได้แล้ว ฝั่งเจมส์ก็ไม่ยอมตอนนี้ทุกคนนั้นชื่นชมเขา เขาก็กำลังบ้ายออยู่ ลีจึงได้บอกความจริงว่าพวกเราแอบเข้ามาสืบเรื่องของลิกกี้แทน เจมส์นี่ถึงกับเซ็งเลย เขาจึงอยากรีบทำงานให้มันจบๆอยู่ที่จีน ตอนนี้เขาเป็นแค่พลเรือน เขาจึงได้เอาตราตำรวจของลีมา และเอาขึ้นไปโชว์ทุกคน นั่นก็เพื่อเอาตัวลิกกี้แทนออกมาให้เร็วที่สุดและเขาจะได้รีบเที่ยว เจมส์ได้ขึ้นไปบนเวที จากนั้นเขาก็เริ่มพูดเป็นภาษาจีน พยายามพูดว่าเขาเป็นตำรวจและมาสืบคดี แต่ทุกคนก็ฟังเขาไม่รู้เรื่อง เจมส์จึงได้ลองถอยมาถามลีว่าเมื่อกี้กูพูดอะไรออกไปวะ ซึ่งที่เจมส์พูดก็แปลว่าให้ทุกคนชักดาบซามูไรออกมาและโกนขนก้นให้กับเจมส์เมื่อเป็นแบบนี้เจมส์จึงได้ลากลีขึ้นเวทีด้วย และให้ลีแปลภาษาให้กับเขา แต่ในตอนนั้นเองผู้ลูกน้องของแก๊งสามเซียนก็ได้ไปแจ้งหัวหน้าผู้มันซึ่งเป็นผู้หญิงออกมาดู เมื่อเธอเห็นหน้าลีเธอก็ได้วิ่งหนี ซึ่งลีก็ได้วิ่งตามไป พวกมันได้เลือกปีนขึ้นไปบนตึกที่มีไม้ไผ่ล้อมรอบ ซึ่งลีก็รีบปีนตาม แต่ฝั่งของเจมส์ที่ตามมาทีหลัง เขาเห็นว่ามันอันตรายเกินไปจึงวิ่งขึ้นบันไดไปแทน หัวหน้าของพวกมันตอนนี้ปีนถึงดาดฟ้าแล้ว ส่วนลีก็จัดการกับลูกน้องของเธอ และปีนขึ้นถึงดาดฟ้าเช่นกัน แต่ลีนั้นพลาดจับโดนไม้ไผ่ผิดอัน มันไม่มีเชือกยึดไว้อยู่จนตอนนี้เขาเกือบจะตกตึกแล้ว ส่วนเจมส์ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาถึงดาดฟ้าเช่นกัน เขาเปิดประตูออกมาและพยายามจะช่วยลี แต่เขากลับโดนคนที่พวกเขาไล่ตามมาผลักจากด้านหลัง เจมส์และลีตอนนี้อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ไม้ไผ่ที่เริ่มรับน้ำหนัก2คนไม่ไหว เชือกที่รัดมันไว้อยู่มันก็เริ่มหลุดโชคดีที่เชือกอันอื่นมันยังพอรั้งไม้ไผ่เอาไว้ได้มันช่วยลดแรงกระแทกที่พวกเขาดิ่งลงมาที่พื้นและพวกเขาก็ไม่เป็นอะไรมากเจมส์นี่ถึงกับเซ็งบินมาพักร้อนแต่นี่เกือบเอาชีวิตมาทิ้งลีจึงได้พาเจมส์มาที่อาบอบนวดที่มีชื่อว่าสวรรค์บนดินเมื่อมาถึงเจมส์ก็ได้เลือกผู้หญิงมาชุดใหญ่และเขาก็ถูกใจมากๆแต่ระหว่างนั่งนวดลีก็ได้เหลือบไปเห็นลิกกี้แทนกำลังเดินเข้ามาห้องนวดเดียวกับเขาลีจึงได้บอกเจมส์และเขาจะเรียกกำลังเสริมแต่เจมส์ก็ห้ามเอาไว้และบอกว่าแค่คนคนเดียวพวกเราช่วยกันจับก็พอแล้วเรียกกำลังเสริมมามันเสียเวลาและเขาจะรีบจับมันและรีบจบงานเขาไม่อยากเสียเวลานวดแต่ลีขอตัวออกไปโทรหากำลังเสริมส่วนเจมส์เขาก็ได้ลุกขึ้นไปหาลิกกี้แทนเลยและบอกให้เขาลุกขึ้นแต่ลิกกี้แทนก็นั่งยิ้มทำให้เจมส์โมโหคว้าโน้ตบุ๊กของเขาทุ่มลงที่พื้นจากนั้นก็กระหน่ำกระทืบมันจังหวะนี้คนทั้งร้านนั้นลุกขึ้นดูเหมือนว่าจะเป็นลูกน้องของลิกกี้แทนทุกคนแต่เจมส์นั้นไม่เห็นเพราะเขาหันหลังอยู่ลิกกี้แทนจึงได้บอกให้ลูกน้องนั่งลงลีที่เห็นสถานการณ์ทุกอย่างเขาก็รีบเข้ามาคุยกับลิกกี้แทนลิกกี้ที่ได้เห็นลีเขาก็ได้กล่าวทักทายลีส่วนลีก็ได้บอกกับลิกกี้ว่ามีคนอเมริกันตาย2คนภายในสถานทูตให้ไปโรงพักด้วยกันหน่อยได้ไหมแต่ลิกกี้ไม่ยอมไปเจมส์จึงได้เข้าไปกระชากคอเสื้อลิกกี้จังหวะนี้ลูกน้องของลิกกี้ลุกขึ้นมาอีกแล้วเจมส์ที่เห็นถึงกับเปลี่ยนท่าทางจัดเสื้อให้ลิกกี้ใหม่และบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ให้แต่ลิกกี้บอกว่าไม่จำเป็นเขาขอตัวและสั่งให้ลูกน้องลุมกระทืบทั้งสองคนลีกับเจมส์เขาต่อสู้กับลูกน้องของลิกกี้อย่างเต็มที่เขาทั้งสองคนสามารถจัดการลูกน้องของลิกกี้อยู่ที่นี่ได้ทั้งหมดพวกเขาดีใจมากแต่แล้วเมื่อพวกเขาหันไปที่หน้าประตูกำลังเสริมของลิกกี้มันก็โผล่มาอีกชุดหนึ่งทำให้ทั้งสองคนนั้นโดนจับถูกแก้ผ้าพาขึ้นรถจากนั้นก็มาปล่อยไว้ที่กลางทางด่วนจากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่สถานีตำรวจผู้กำกับโดนัลด์ตอนนี้เขาได้รับคำสั่งจากรัฐมนตรีว่าให้คอยช่วย FBI ในการสืบคดีการระเบิดของสถานทูตอเมริกาและชายคนนี้คือสเตอร์ลิง agent ที่เป็นหัวหน้า FBI เขาจะเป็นคนคุมการสืบคดีในครั้งนี้ถึงแม้คดีจะเกิดขึ้นที่ฮ่องกงแต่เกิดขึ้นในบริเวณที่สหรัฐอเมริกามีสิทธิ์ในพื้นที่มันทำให้เขามีสิทธิ์การคุมคดีนี้ด้วยเช่นกันและลีก็ต้องขึ้นตรงกับเขาจากนั้นไม่นานลีและเจมส์ก็ได้วิ่งเข้ามาภายในสถานีตำรวจในสภาพที่ลอนจอนหลังจากใส่เสื้อผ้าแล้วลีก็ได้เข้ามาเจอกับสเตอร์ลิงหัวหน้า FBI เขาได้แจ้งเรื่องลับสุดยอดพนักงาน2คนที่ตายไปไม่ใช่พนักงานของกรมศุลแท้จริงแล้วพวกเขาเป็นสรรพากรเข้ามาตรวจสอบทางการเงินที่ผิดปกติของพวกแก๊งสามเซียนดูเหมือนพวกมันกำลังลักลอบอะไรบางอย่างอยู่พอมีการตรวจสอบพวกมันจึงได้สังหารคนของพวกเราแก๊งนี้ที่ทำอะไรก็แล้วแต่อยู่เบื้องหลังมันใหญ่กว่าลิกกี้แทนมากพวกเราก็แค่ใช้ลิกกี้แทนเป็นเหยื่อล่อและที่เรียกมาคุยในครั้งนี้พวกเขาต้องการให้ลีห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับงานในครั้งนี้ห้ามก้าวก่ายงาน FBI จะเป็นคนจัดการคดีนี้เองส่วนเจมส์หลังจากที่ใส่เสื้อเสร็จเขาก็ได้ออกมาจากห้องแต่งตัวและเจอผู้หญิงคนหนึ่งใส่แว่นดำซึ่งเป็นตำรวจเขาจึงได้หลีเธอแต่เธอก็ไม่สนใจเธอเดินเข้าไปในห้องที่เจมส์เพิ่งจะออกมาเจมส์ต้องการที่จะไปเที่ยวและจะไปที่อาบอบนวดสวรรค์บนดินซึ่งหลังจากที่เจมส์ออกมาจากสถานีตำรวจสถานีตำรวจก็เกิดระเบิดขึ้นภายในห้องที่เจมส์นั้นเพิ่งจะออกมา ทุกคนตกใจกับเหตุการณ์นั้นมาก เมื่อลีเข้าไปภายในห้องก็ได้เจอศพที่ระบุตัวตนไม่ได้ทำให้ลีมั่นใจว่านี่คือศพของเจ้าหน้าที่เจมส์คาร์เตอร์ เขาเสียใจมากที่เจมส์นั้นเสียชีวิตไปแล้ว โดยที่ไม่รู้เลยว่าเจมส์ตัวจริงกำลังหาทางไปที่อาบอบนวด เขาได้ไปถามแม่ค้าขายไก่คนหนึ่งจนเธอนั้นได้เข้าใจผิดคิดว่าเจมส์จะมาซื้อไก่และจะฆ่าไก่ให้เจมส์ เจมส์ที่สงสารไก่จึงต้องซื้อไก่มาด้วย และเดินตามหาอาบอบนวดต่อไป ระหว่างที่เดินหาอาบอบนวด เจมส์ก็ได้เจอกับลิกกี้กำลังขึ้นรถของเขาอยู่ เจมส์รีบขึ้นแท็กซี่ให้ตามไป ส่วนฝั่งของลีกำลังขับรถกลับไปที่บ้านด้วยความเศร้าพอเจ้าหน้าที่อย่างเจมส์นั้นเสียชีวิต จากนั้นผู้กำกับดอนนัลแห่งสถานีตำรวจฮ่องกงก็ได้โทรเข้ามาหาลี สายข่าวได้ข่าวมาว่าลิกกี้แทนกำลังจะจัดงานเลี้ยงบนเรือของเขา ให้ลีไปที่นั่น และตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้บอก FBI อย่างสเตอร์ลิง เพราะโดนัลก็ไม่พอใจเหมือนกันที่ FBI พยายามกีดกันพวกเราให้ออกจากภารกิจ ถ้าสเตอร์ลิงอยากรู้เกี่ยวกับงานเลี้ยงบนเรือก็ให้เขาสืบเอาเอง ส่วนเจมส์ที่ตามลิกกี้มา เขาก็ได้บอกให้แท็กซี่รอเขาอยู่ด้านนอก แต่ทันทีที่เขาลงรถแท็กซี่ก็ขับรถกลับไปเลย พร้อมกับไก่ของเขา เจมส์จึงได้แอบเนียนขึ้นไปบนเรือสำราญ ส่วนลีที่ตามมาเหมือนกัน เขาก็ได้มาถึงเรือแล้ว และกำลังแอบขึ้นเรือ ส่วนลีที่อยู่บนเรือเขาก็ได้เจอกับหญิงที่เขานั้นตามไล่ล่ากับลีตอนต้นเรื่อง ซึ่งเธอก็มีชื่อว่าหูลี ลีพยายามหลบหน้าเธอไม่ให้เห็นหน้า แต่แล้วเธอกลับเจอผู้หญิงคนหนึ่งตรงสเปค เขารีบตรงเข้าไปหาเธอทันที เขาเข้าไปแนะนำตัวกับเธอ ซึ่งเธอมีชื่อว่าอิซาเบลล่า ลีได้โมให้เธอฟังว่าเขาเป็นเจ้าของเรือลำนี้ แต่เมื่อเธอถามถึงชื่อเรือ ลีก็ตอบผิด ทั้งเธอยังบอกอีกด้วยว่าเรือลำนี้เป็นเรือของเพื่อนเธอ และปาร์ตี้นี้ก็เป็นปาร์ตี้ของเพื่อนเธอ และก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาอิซาเบลล่า ลีที่เห็นชายคนนี้ก็รู้จักเขาทันที เขามีชื่อว่าสตีเวนลีน มหาเศรษฐีผู้มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก เขานั้นเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ใน LA ครึ่งหนึ่งนั้นเป็นของเขา จากนั้นสตีเวนจึงได้ชวนอลิซาเบธไปต่อภายในงานเลี้ยง ส่วนเจมส์ก็ได้ลงไปที่ชั้นล่างกำลังเห็นลีกระทืบลูกน้องของลิกกี้แทนอยู่ ลีที่เห็นเจมส์ก็ได้ตกใจเป็นอย่างมาก เขานึกว่าเจมส์น่ะตายไปแล้ว แต่ไม่นานลูกน้องของลิกกี้แทนคนอื่นก็ได้มาเชิญตัวทั้งสองคนไปเจอกับลิกกี้แทน ลิกกี้แทนที่อยู่กับหูลี่ก็ได้สั่งให้เธอนั้นออกไปก่อน เขาขอคุยกับลีเป็นการส่วนตัว เพราะลิกกี้แทนคือคู่หูของพ่อของลีในอดีต เขาขอให้ลีช่วย เพราะเหตุการณ์วางระเบิดสถานทูตเขาไม่ได้เป็นคนทำ แต่เขาเชื่อว่าลูกน้องของเขาเป็นคนทำ เพราะตอนนี้กำลังมีการแย่งชิงอำนาจกันภายในในกลุ่มสามเซียน เขาจะยอมบอกข้อมูลทุกอย่างให้กับลีรู้ และขออย่างเดียวให้ลีพาเขาออกจากฮ่องกงโดยด่วน แต่พูดยังไม่ทันจบหูลี่เธอก็ได้ลั่นไกใส่ลิกกี้จนเขาได้ตกเรือไป จากนั้นลูกน้องของฮูลี่ก็ได้เข้ามารุมทั้งสองคน ส่วนฮูลี่เธอก็มีเรืออีกลำหนึ่งมารับ และเธอก็หนีไปได้ ทั้งเหตุการณ์ทุกอย่างนี้ยังอยู่ในสายตาของสตีเวนมหาเศรษฐีคนนั้น และเจมส์ก็สงสัยในตัวเขา มากๆ ไม่นานตำรวจฮ่องกงและ FBI ก็ได้มาถึงที่นี่ สเตอร์ลิงต่อว่าลี่อย่างหนักที่ทำแบบนี้ แถมยังทำให้ลิกกี้แทนตัวล่อเดียวของพวกเขาเสียชีวิตอีกด้วย แถมสเตอร์ลิงยังเข้าใจว่าลีใช้เหตุผลในการสืบคดีของ FBI มาใช้แก้แค้นลิกกี้ เพราะลิกกี้เคยเป็นคู่หูของพ่อลี และลิกกี้ก็หักหลังพ่อลี ในคดีสุดท้ายที่พ่อลีทำก็คือการลักลอบขนส่งอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนั้นลิกกี้เป็นสายให้กับพวกแก๊งสามเซียน และในที่สุดพ่อของลีก็ถูกสังหาร ตอนนี้ลิกกี้นั้นตายแล้วก็ไม่แปลกใจที่ลีจะถูกสงสัยว่าได้แก้แค้น ลีถูกสั่งห้ามอีกครั้งหนึ่งห้ามเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้อีกเด็ดขาด พร้อมส่งเจมส์กลับไปที่ LA และลีก็ขออาสาไปส่งเจมส์ที่สนามบิน ก่อนจากกันเจมส์ก็ได้โมโหลีมากทำไมยึดติดกับคดีนี้แบบนี้ ลีจึงได้อธิบายคดีนี้มันเหมือนจะเกี่ยวกับคดีพ่อของเขา เป็นคดีที่พ่อนั้นปิดยังไม่ลง และเขาต้องการจะทำคดีนี้เพื่อแก้แค้นให้กับพ่อ เจมส์ที่ได้ฟังจึงบอกให้ลีตามเข้ามา เขาสงสัยว่าสตีเวนมหาเศรษฐีแห่ง LA อาจจะเป็นคนอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง และพวกเขากำลังบินไปที่ LA เมื่อมาถึงพวกเขาก็ได้เช่าโรงแรมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมที่สเตเฟนนั้นเช่าอยู่ เขาได้มาส่งอิซาเบลล่าให้นอนที่นี่ จากนั้นเขาก็ได้ออกไป พวกเขาจึงได้จับตาดูอิซาเบลล่าต่อ ตอนนั้นได้มีคนเข้ามาเคาะประตู และเอาห่อปริศนามาให้กับเธอ หน้าตานั้นคุ้นเหมือนกับคนที่เข้าไปวางระเบิดภายในสถานีตำรวจ ทั้งสองคนรู้ได้ทันทีว่านั่นคือระเบิดรีบวิ่งมาที่ห้องของเธอ และพังเข้าไป จากนั้นก็เอากล่องขึ้นไปบนดาดฟ้า จากนั้นก็โยนกล่องไปห่างๆและหมอบลงกับพื้น ไม่นานอิซาเบลก็ได้ตามขึ้นมา และเธอก็ได้แกะกล่องนั้นให้กับพวกเขาดู ในนั้นมีแต่เงินสดเต็มไปหมด เธอได้เตือนทั้งสองคนรีบออกไปซะก่อนจะโดนข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะเธอคือหน่วยสืบราชการลับของรัฐบาล เจมส์และลีจึงได้เสนอตัวว่าพวกเขาทั้งสองคนช่วยเธอได้ และเธอจึงได้พาทั้งสองคนเข้าไปคุยในห้อง เธอทำคดีนี้มาแล้วกว่า 6 เดือน สตีเวนเลนและพวกสามเซียนคิดว่าเงินซื้อเธอได้ และเงินก้อนนี้ก็คือตัวอย่างเงินที่พวกมันจะให้เธอ ส่วนคดีที่เธอกำลังทำอยู่คือคดีเกี่ยวกับการพิมพ์แบงค์ปลอม super bill มันเป็นยิ่งกว่าแบงค์ปลอม ไม่มีธนาคารไหนสามารถตรวจจับได้ว่ามันคือแบงค์ปลอม นั่นเป็นเพราะแม่พิมพ์ที่พวกมันใช้พิมพ์คือแม่พิมพ์จริง เมื่อหลายปีก่อนสหรัฐเป็นมิตรเป็นอย่างมากกับอิหร่าน พวกเขาต้องการน้ำมันจากอิหร่านจึงได้ยอมมอบของกำนัลเป็นเครื่องพิมพ์แบงค์จริงของสหรัฐไปให้ ทุกอย่างเหมือนจะไม่มีอะไรแต่จนเมื่อ 5 ปีที่แล้ว เป็นช่วงก่อนที่ลิกกี้จะออกจากการเป็นตำรวจ หลังจากนั้นลิกกี้ก็ทรยศพ่อลี ลิกกี้แทนได้ซื้อเครื่องพิมพ์แบงค์นี้มาจากตลาดมืด และพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนมันให้กลายเป็นที่พิมพ์แบงค์ปลอม มันถูกพิมพ์แบงค์ปลอมออกมาแล้วกว่า 100 ล้านดอลลาร์ ลิกกี้แทนกลายเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดภายในแก๊งสามเซียนทันที เป็นที่มาว่าทำไมฮูลี่ถึงสังหารเขาลงไป เพราะต้องการจะแย่งชิงอำนาจและขึ้นไปจุดสูงสุดของแก๊งสามเซียน วิธีเดียวที่จะแยกเงินจริงกับเงินปลอมคือการเผา ถ้าเป็นเงินปลอมหมึกที่ใช้มันเป็นหมึกที่เผาแล้วจะเป็นสีแดง แต่ถ้าเป็นเงินจริงเผาแล้วจะกลายเป็นสีดำ ปัญหาต่อไปที่พวกเราต้องจัดการคือการตามหา plate หรือว่าแม่พิมพ์ ถ้าเราหา plate เจอเราก็จะสามารถยับยั้งได้ทั้งกระบวนการ เธอจึงต้องการความช่วยเหลือจากทั้งสองคน LA แห่งนี้เป็นถิ่นของเจมส์เขารู้ทุกซอกทุกมุม ส่วนพวกแก๊งสามเซียนลีก็ตามล่าพวกมันมานานแล้ว เขาจึงมีข้อมูลแน่นมาก พวกเราต้องตามหาฮูลี่และสืบว่าเธอเก็บ plate ไว้ที่ไหน และตอนนี้กลายเป็นว่าทั้งสองคนกำลังทำงานให้กับหน่วยสืบราชการลับของสหรัฐทั้งสองคนจึงออกมาและตั้งใจทำงานออกสืบหาข้อมูลตามคำสั่งของอิซาเบลแต่พอทั้งสองคนออกมาอิซาเบลล่าก็ได้โทรหาหัวหน้าของ FBI อย่างสเตอร์ลิงและแจ้งว่าเธอได้ล่อทั้งสองคนออกจากเส้นทางการสืบสวนของหน่วยสืบราชการลับเรียบร้อยแล้วนั่นแปลว่าตอนนี้ทั้งสองคนกำลังโดนเธอหลอกส่วนทั้งสองคนได้มาที่ร้านอาหารจีนแห่งหนึ่งพวกเขาได้เข้าไปหาเจ้าของร้านร้านนี้เปิดร้านอาหารบังหน้าแท้จริงแล้วเป็นบ่อนพนันของคนจีนเจ้าของร้านมีชื่อว่าเคนนี่เขาหัวเสียมากที่ทั้งสองคนบุกเข้ามาจริงๆเขาเคยรู้จักกับเจมส์เพราะเคยมาที่นี่บ่อยครั้งแต่ตอนนี้เขาไม่ยอมอีกต่อไปเพราะเจมส์ไม่มีหมายค้นด้วยซ้ำทำให้เขามีท่าทีที่จะต่อสู้ลีจึงเข้าต่อสู้กับเขาแต่ดูเหมือนว่าเคนนี่และลีจะใช้วิชาต่อสู้เดียวกันถามไปถามมาพวกเขากลับเป็นศิษย์สำนักเดียวกันจึงได้ซี้กันในทันทีเคนนี่จึงได้ถามไปว่าที่มาที่นี่เพราะเรื่องเงินปลอมใช่ไหมแบงค์ร้อยเพราะเมื่อหลายวันก่อนมีนักพนันคนหนึ่งเสียพนันไป 50,000 ดอลลาร์แต่วันถัดมามันกลับเอาเงินมาให้เงินใหม่เอี่ยมเรียงเลขแบบเป๊ะๆเขาคิดว่าเป็นเงินปลอมแน่ๆจึงได้ลองพิสูจน์ดูแต่มันกลับเป็นเงินจริงจากนั้นเคนนี่จึงพาทั้งสองคนไปดูเงินก้อนนั้นเมื่อเจมเห็นเขาก็ลองเผาดูมันเป็นเงินปลอมจริงๆเคนนี่จึงได้บอกเจ้าคนที่ให้มามันมีชื่อว่าซิงพวกเขาจึงได้มาที่ทำงานที่ซิงอยู่มาถามพนักงานต้อนรับหาซิงแต่เจ้าหมอนี่กลับวิ่งหนีทั้งสองคนวิ่งตามไปที่หลังโรงแรมแต่เมื่อไปถึงฮูลี่และลูกน้องก็รออยู่แล้วทั้งสองคนถูกจับตัวได้แต่อิซาเบลล่าก็ได้เข้ามาขวางฮูลี่เอาไว้ก่อนที่เธอจะฆ่าทั้งสองคนและบอกว่ามีใครบางคนอยากจะคุยกับทั้งสองพวกเขาทั้งสองจึงได้โดนอิซาเบลล่าและฮูลี่กระทืบจนสลบและพาตัวมาที่นี่ใส่รถบรรทุกที่ตอนนี้กำลังขนรูปปั้นดินไปพร้อมกับพวกเขาทั้งสองคนพยายามหนีจนได้ทำรูปปั้นดินแตกและด้านในของรูปปั้นดินก็เต็มไปด้วยเงินปลอมเจมส์จึงได้แอบเอาเงินมาด้วย2ก้อนไม่นานพวกมันก็ได้มาถึงที่หมายและรถก็จอดเมื่อรถจอดพวกเขาก็ทำท่าทีว่ายังโดนจับเมื่อพวกมันเข้ามาเช็คพวกเขาทั้งสองคนก็ได้กระทืบพวกมันและหนีออกมาจากรถพวกเขาวิ่งเข้าไปภายในอาคารและได้ลงไปที่ชั้นใต้ดินทั้งสองเดินไปเรื่อยๆและได้โผล่ขึ้นมากลางถนนข้างหลังของพวกเขาคือคาสิโนที่มีชื่อว่าเรดดากอนซึ่งเป็นคาสิโนของมหาเศรษฐีสตีเฟนทั้งสองได้ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ตัวเองดูดีจากนั้นก็กลมกลืนไปกับฝูงชนเพราะเจมนั้นสงสัยว่าพวกสามเซียนอาจจะเกี่ยวข้องกับสตีเฟนถ้าพวกมันต้องการฟอกเงินไม่มีที่ไหนดีไปกว่ามหาเศรษฐีคนนี้อีกแล้วไม่แน่เบาะแสของพวกเขาอาจจะอยู่ในนี้พวกเขารีบเข้าไปด้านในแต่แล้วในระหว่างที่อยู่ในงานอิซาเบลล่าก็ได้เห็นลีและดึงเขามาเต้นรำด้วยดูเหมือนที่พวกเขาสองคนสันนิษฐานมันจะเป็นเรื่องจริงอิซาเบลล่าขอร้องให้ลีหาแม่พิมพ์ที่หูลีซ่อนเอาไว้ภายในคาสิโนแห่งนี้ให้หน่อยเธอได้หว่านเสน่ห์ใส่ลีแบบเต็มที่และลีก็ทำตามที่เธอขอลีจึงไปบอกกับเจมส์เกี่ยวกับแผนซึ่งเจมส์ก็บอกเดี๋ยวดึงความสนใจให้เขาได้เข้าไปเล่นคาสิโนทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจเปิดโอกาสให้ลีแอบเข้าไปด้านในได้สำเร็จและมันก็เป็นแบบที่พวกเขาสงสัยจริงๆภายในนี้คือแหล่งผลิตเงินของพวกเขาแม่พิมพ์อยู่ในนี้แต่ลีกลับโดนพวกมันพบเข้าลีได้เข้าต่อสู้กับพวกมันแต่สุดท้ายเธอกลับโดนหูลี่จับตัวเอาไว้ได้ยัดระเบิดเข้าปากและพันเทปไว้ พร้อมกับพาไปหาหัวหน้าของพวกมันชายคนนั้นก็คือริกกี้แทนเขานั้นยังไม่ตายทุกอย่างเป็นแผนของเขาเขาอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งซึ่งลีนั้นตกใจมากที่ริกกี้ยังไม่ตายอิซาเบลล่าก็ยืนอยู่ในนี้ด้วยริกกี้จึงสั่งให้หูลี่กดระเบิดที่อยู่ในปากของลีซะแต่ตอนที่เธอกำลังจะกดระเบิดอิซาเบลล่าก็ได้เข้าต่อสู้กับเธอเพื่อช่วยลีส่วนลีก็รีบขัดขืนและเข้าไปแย่งรีโมทกับหูลี่เธอจึงได้ถีบลีออกไปนอกหน้าต่างพร้อมตกลงไปบริเวณที่ทุกคนกำลังเล่นคาสิโนอยู่รีโมทระเบิดก็ตกลงไปด้วยลีจึงได้รีบลุกขึ้นและจะไปหยิบรีโมทแต่เจมที่เห็นเพื่อนเขาก็ได้เข้ามาขวางลีลีพยายามสื่อให้เจมนั้นหลบไปแต่เจมก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ลีจะบอกส่วนอิซาเบลล่าและหูลีที่กำลังสู้กันปืนก็ได้ลั่นทุกคนในงานได้ยินเสียงปืนและแตกตื่นวิ่งหนีกันยกใหญ่ซึ่งลีเขาก็ได้ก้มหารีโมทและเขาก็เห็นว่าคนในงานเตะรีโมทไปอีกทางแล้วลีพยายามไปเก็บรีโมทแต่เจมก็มาขวางอีกเจมนี่โคตรหงุดหงิดที่เขาฟังเพื่อนไม่รู้เรื่องจึงรีบถอดเทปที่ปากของลีออกเป็นจังหวะเดียวกันที่หูลี่ลงมาและเธอก็เก็บรีโมทได้พอดีเทปได้หลุดออกจากปากลีลีได้ถุยระเบิดทิ้งและระเบิดก็ได้ระเบิดทันทีพวกเขาทั้งสองคนนั้นรอดแบบหวุดหวิดตอนนั้นฮูลี่ก็ได้เดินเข้ามาหาทั้งสองคนเจมได้ให้ลีไปตามจับลิกกี้แทนส่วนฮูลี่เธอจะจัดการเองทั้งสองคนเข้าสู้กันเจมพลาดถูกแทงเข้าที่หัวใจฮูลี่จึงได้ผลักเจมใส่รูปปั้นที่ยืนอยู่และถีบเจมล้มไปพร้อมรูปปั้นแต่หอกที่รูปปั้นถืออยู่มันกลับดีดเข้ามาเข้าหน้าของเธอและเธอก็ได้สลบไปส่วนเจมเขาไม่ตายโชคดีที่เขารอดมาได้จากเงินปลอมที่เขาจิกมาก่อนหน้านี้2ก้อนดาบมันแทงเข้าไปในเงินพอดีการต่อสู้ครั้งนี้เจมเป็นฝ่ายชนะตัดภาพมาที่ด้านบนสตีเฟนเลนกำลังจะเอา plate และหนีไปลิกกี้แทนได้เข้ามาขวางเอาไว้และสังหารเขาลงจากนั้นลิกกี้จึงกำลังจะเอา plate และหนีไปเช่นกันแต่ลีก็ได้เข้ามาขวางลิกกี้เอาไว้ทั้งสองคนเขาสู้กันลิกกี้นั้นเก่งมากแต่เจมที่ตามมาทีหลังก็ได้เข้ามาช่วยลีจัดการกับลิกกี้พวกเขาได้ถีบลิกกี้ออกไปนอกหน้าต่างลิกกี้ได้ตกลงไปจากตึกกระแทกรถที่ข้างล่างอย่างแรงและเขาก็ได้เสียชีวิตลงพวกเขาคิดว่าตอนนี้ทุกอย่างมันจบแล้วแต่แล้วหูลีเธอก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับระเบิดเธอนั้นแค้นทั้งสองคนมากและถ้ามันจะจบแบบนี้เธอจะลากทั้งสองคนไปตายด้วยกับเธออีก3วิระเบิดนั้นจะทำงานทั้งสองคนจึงได้ถอดเสื้อสูทไปพาดกับสลิงด้านนอกและโหนลงมาจากตึกแต่พวกเขาก็ต้องมาค้างกลางถนน10ล้อเกือบชนพวกเขาลีจึงได้ถีบเจมไปคนละทางและพวกเขาก็ได้หลบมาได้แต่พอลงมาถนนได้ก็เกือบถูกรถอีกคันทับโชคดีที่พวกเขานอนลงไปได้ทันและพวกเขาก็รอดงานนี้ปิดคดีไปได้แบบสวยงามจัดการพวกแก๊งสามเซียนได้สำเร็จแถมยังเอา plate ที่ใช้ผลิตเงินปลอมกลับมาได้สเตอร์ลิงและอิซาเบลล่าเดินเข้ามาขอบคุณทั้งสองคนและอิซาเบลล่าเธอก็ได้ให้รางวัลพิเศษกับลีจูบลาไปหนึ่งทีส่วนเจมส์ตอนนี้เขากำลังจะเดินทางกลับไปที่ LA จากนั้นลีก็ได้เอาตราตำรวจของพ่อออกมาให้กับเจมส์และบอกว่าตอนนี้เขาแก้แค้นให้กับพ่อได้แล้วมันไม่จำเป็นอีกต่อไปเจมส์ที่เห็นจึงได้ตอบแทนโดยการเอาเงินให้กับลีและบอกให้ลีไปสนุกกับชีวิตได้แล้วลีจึงวางแผนว่าเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังจะไปเที่ยวนิวยอร์กหาผู้หญิงสวยๆสักคนควงและเขาก็จะเที่ยวให้สนุกเจมส์นี่ยิ้มเลยเจตนารมณ์ของเขาถูกสืบทอดแล้วและพวกเขาทั้งสองคนก็ออกเดินทางไปด้วยกันเพื่อไปเที่ยวนิวยอร์กจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 6.7 คะแนน ส่วน Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 51%คนดูให้ไปที่ 74%ครับ สุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof ขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีครับ